สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม มื้อนี้ ช่างเครื้อแหลกครับ ว่ามันสีแล้วก็บ่แล้วครับมาเบิ่ง เช็คเบิ่งห้องเกียร์โอ้ยงานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่คิดเล่นรถมือสองครับ เนี่ยเป็นอุทาหรณ์คิดเบิ่ง ดีๆ เอ่อก็ มันก็ได้เช็คหลายอย่างครับทุกจุด คือกันก่อนเฮาสิมาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ก็เช็คเบิ่งซุจุดแหละครับ การซื้อรถมือสองเนาะพี่น้องนะมันก็บ่คือมือหนึ่งเนาะ ก็นี่แหละเบิ่งเอาครับพี่น้อง เป็นวิทยาญาณสำหรับผู้มือซื้อรถมือสองมือใหม่ เอ่อหมู่ใหม่คิดอยากเล่น สร้างไงเพิ่นว่าหัวขวนว่าซั่นว่าขาดว่าซั่นว่า เจ้าของ จะเฮาไปซื้อรถคันใดครับ คันเจ้าของเพิ่นดูแลดี รักษาดีเพิ่นบ่มีคนขับจั่งซี้ถือว่าก็ดวงเฮาก็ดีไป ถ้าเฮาไปซื้อรถคันใด ที่เจ้าของที่เพิ่นบ่ค่อยรักษา บ่ค่อยเบิ่งค่อยแยงครับ ก็ พอได้อยู่ครับการเช็คการซ่อมบำรุง ก็อยู่กับราคาอีกก็อย่างหนึ่งครับคนเฮาต้นทุนบ่เท่ากัน นะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ ติดตั้งก็สิแล้วแล้ว เหลือนี่ละว่าสิใส่เตียน โอ้ยไปควนเบิ่งก็ลกเก๊กเล็กว่าซั่นหลม ไปถอดครับเปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนเฟี้ยง มันหลมนะครับปลกปกเปก <laughs> หลมปลก หลมปลกปกเปกว่าซั่นว่าจากแล้วสร้างไงเพิ่นเลือกมาเพิ่นว่าเพิ่นกำลังขัด ขัดเพิ่นครับพุ่นน่ะขัดขี้เมียงครับว่าซั่น หลมปลกปกเปกนี่แหละครับ ชีวิตไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ ใจรักครับทั้งขัดทั้งถู นี่ ทุกอย่างครับเฮ็ดงานอิหยังก็ช่างครับขอให้เฮามีใจรักครับแล้วเฮาก็สิมีความสุขกับการเฮ็ดงาน เนี่ยสองกัลยาณ เอ่อ ย้านหยังก็เพิ่นว่าย้านมันผู้อื่นได้ดี บ่เพิ่นว่าเห็นเพิ่นเพิ่นสอนมาว่าเห็นพ่อเห็นแม่สอนมา เฮาเฮ็ดงานเฮาต้องทุ่มเท แล้วผลตอบรับครับมันสิออกมาดีครับสำหรับ ความคิดของผมเด้ ผมสิทำงานทุ่มเทกับให้งาน ก็มีแบ่งเวลาครับนี่ก็จ้างเพิ่นก็นางนี่เพิ่นก็ทุ่มเทคักครับ ทำงานครับเนี่ยเช็คระบบว่าสิแล้วพากันใส่ล้อซั่นเด้ หัวขวนกันอยู่เพิ่นมาโยกตัวเดินว้ายว่าซั่นนะว่า รัวละครับหลมปลุปะละว่าซั่นว่า นี่เพิ่นว่ารถมือสองครับมือสอง ก็สภาพดีก็มีครับมือสอง มันก็บ่แม่นว่าสิมีคันบ่ดีเสมอไปห่างคันจะเพิ่นก็เบิ่งดีก็อยู่กับสภาพกับราคาครับ คือของดีก็ต้องราคาสูงแหน่ ของบ่ดีก็ตามสภาพแล้วก็ราคาก็ต่ำแหน่เราก็ต้องมาเช็กเอาครับผม ก็นี่ก็ใจรักก็ ลองเช็คเบิ่งก็โอ้ปวดอันนี้ก็ปวดแขวครับให้กูจะปวดหาย หมดหลายอัดแล้ว เพิ่นสร้างไงมันกำลังหัวกวนมันกำลังเฮ็ดของเพิ่นอยู่งึกงักงึกงักคือกันทั้งเพิ่นก็ได้
แต่ว่าเศร้าเลย
<laughs>
อ้าวหมดเลย
เพิ่นลืมใส่สายพาน <laughs> นี่ประกอบนี่แล้วก็สิได้ใส่โซ่ครับ สิได้ออกไปวิ่งเล่นตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับบ้านที่นี่ ก็ระบบเครื่องก็ว่างเรียบร้อยครับ สวยงามครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ที่ยาวจักหน่อยครับ ก็เว้าไปนำ หัวขวนไปนำครับเพื่อได้สร้าง เอ่ออิหยังล่ะเพิ่นว่า ความม่วนความซื่นในจิตใจ ท้อบ่ได้ท้อท้อบ่ได้แล้วก็ถอยบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเดินหน้าอย่างเดียว ห้ามถอย ถอยมื้อถอยมื้อใดบ่ได้ใส่บ่มีเกียร์ถอยว่าซั่นสร้างเพิ่นว่า ถ้าใส่เกียร์ถอยมื้อใดล้ม ฟื้นบ่ขึ้นเลยครับอันนี้สู้ครับ ทุกอย่างสู้ ค่อยค่อยเปลี่ยนค่อยไปครับอันนี้ก็คือว่าทุนหน่อย ซ่อมบำรุงค่อยเปลี่ยนค่อยไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง เนี่ยกำลังใจ เฮ็ดงานก็เบิ่งผลงานเจ้าของนำ ซ่อมไปนำเทิงปวดยาปวดหายไปนำ ถูเอาคัดเอาใจรักครับถูถูไถไถเบิ่งแล้วก็เป็นแต่เกี่ยวเขาแล้วเป็นแต่มีติปให้อยู่ดอก ลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่ก็มีติปให้ทุกคนคันหมานก็ให้ติปหลาย คันพออยู่พอกินก็ให้ติปน้อยๆ พอได้ซื้อกางเกงให้ผู้ละโต <laughs> คันได้ใส่กางเกงยีนมันแพงครับกางเกงในมันมีสิวสามตัวร้อย <laughs> ท้องตลาดนั่นวะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวนะพี่น้องนะ คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว คันบ่เอาผัวก็บ่ได้สร้างครอบสร้างครัวเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวมื้อนี้คลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังครับ ก็มาถ่ายเพื่อให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าชีวิตรถเกี่ยวเฮาซื้อรถมือสองมาเฮาก็ต้องเช็คทุกจุด ก่อนเฮาสิไปโรงงาน เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลา ไม่เพื่อบ่ให้มันไปเสียหน้างาน ขนาดว่าเฮ็ดคักๆแล้ว ก็ยังมีครับจุดบอดที่สองคือคือโซเฟอร์ครับผม ก็โซเฟอร์รู้จักเบิ่งแยงก็ ถึงว่ารถสิเก่าก็ผ่านไปได้ดี นี่ครับก็บ่มีหยังหลายครับพี่ พี่น้องชาวรถเกี่ยวของเฮา สุกูสุคน ก็ขอให้เป็นกำลังใจสุกูสุคนครับในช่วง ไอ้กรณีกำลังเช็ครถผู้ใดก็ได้ จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ให้พี่ให้น้องให้ สุดท้ายนี้บ่มีคำหยังเว้าครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ